รายการธรรมรับอรุณเสนอ สารคดีธรรมพุทธศาสตร์ วันนี้เสนอตอน มโนเรื่องของจิตซึ่งเรียกชื่อต่างๆกัน โดยนางจันทิมามุทุกัน อดีตรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพ รายการธรรมะรับอรุณ ในช่วงนี้จะเป็นการบรรยายพุทธศาสตร์โดยพันเอกปิ่นมุทุกัน ซึ่งท่านได้เผยแพร่สู่ชาวไทย เมื่อคราวที่รัฐบาลไทยฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย คือตกประมาณ ห้าสิบ กว่าปีมาแล้ว ในทุกๆเช้า ตั้งแต่เริ่มเข้าพรรษามานี้ท่านผู้ฟังก็จะได้ซึมซาบศาสตร์หรือสาระเนื้อหาในพระพุทธศาสนา ด้วยภาษาง่ายๆแต่ ทำให้ท่านต้องติดตามคิดตามและฟังอย่างต่อเนื่องก็จะได้ประโยชน์สูงสุดในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่ง บางคนคิดเอาเองว่า รู้จักธรรมะแล้วไม่จำเป็นต้องฟังไม่จำเป็นต้องเรียน แต่เมื่อมาเรียบเรียงดูจริงๆก็อาจจะเป็นการรู้อย่างผิวเผินมากๆเมื่อชีวิตของคนเราต้องผจญกับความทุกข์ ความยากในจิตใจ จึงต้องทุกข์ทรมานอย่างใหญ่หลวง แล้วก็เลยคิดไป เอาว่า ศาสนาไม่เห็นจะช่วยอะไรเราได้เลย แต่เมื่อท่านได้มีโอกาสตั้งใจฟัง ธรรมะจากพุทธศาสตร์อย่างจริงจัง และจะต้องศึกษากันด้วยเหตุและผล ท่านก็จะเข้าใจและเห็นพบถึงความสว่างไสวในจิตใจของตนเอง นี่ก็คือผลแห่งการฟังธรรมะตามกาลอันควร นับว่าเป็นบุญอันประเสริฐ เช้าวันนี้ เราก็จะได้นำเรื่องของจิต มากล่าวถึงในโอกาส เช้าวันนี้ให้ได้จนจะสามารถทำให้ท่านผู้ฟังเข้าใจ ในเรื่องของจิตให้ได้อย่างละเอียดลึกซึ้ง เรากำลังพูดถึงความรู้ทั่วไปที่เกี่ยวกับจิต อย่างเช่นว่า กิริยาอาการลักษณะหรือที่อยู่ของจิตหรือจำนวนของจิตเป็นยังไงบ้าง มีคำบาลีที่เป็นพระดำรัสที่แสดงถึงเรื่องราวของจิต มีอยู่สี่ห้าคำด้วยกัน คือคำว่าทูรังคมัง เอกะจรัง อสรีรัง คุหาสยัง คำบาลีทั้งสี่คำ เป็นคำพรรณนา กิริยาอาการลักษณะและที่อยู่ของจิตตามลำดับ ซึ่งเมื่อเช้าวานนี้เราก็ได้กล่าวถึง ลักษณะของจิต ที่เรียกว่าทูรังคมังไป เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ อัสสีรัง คำว่าอสรีรังนี้แปลว่าไม่มีสรีระ ข้อนี้ก็บอกลักษณะของจิต ว่าจิต ไม่มีตัวไม่มีร่างไม่มีรูปพรรณสันฐาน เมื่อไม่มีตัว ก็เลยไม่มีเรื่องที่จะต้องมาพูดกัน ดังได้กล่าวมาแล้วว่า แต่อย่างไรก็ตาม คำว่าไม่มีตัวในที่นี้ก็หมายความเพียงว่าไม่มีรูปร่างเนื้อตัวเท่านั้นเอง แต่ว่าธรรมชาติที่เรียกว่าจิตนั้น มีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มี เรื่องนี้ ก็มีนักคิดสมัยใหม่บางคนหรือบางกลุ่มที่เห็นว่าจิต เป็นเพียงปรากฏการณ์บางอย่างที่เกิดจากประสาทส่วนสมองเท่านั้น ไม่ใช่มีธรรมชาติอันหนึ่งต่างหาก และก็ได้แสดงเหตุผลไว้สองสามอย่าง อย่างเช่นว่า เมื่อคนเรานอนหลับ ประสาทจะไม่ทำงาน คนก็ไม่มีความคิดอะไรแสดงว่าจิตไม่มี ถ้าจิตเป็นธรรมชาติอันหนึ่งต่างหากเป็นตัวของตัวจริงๆ ก็คงจะทำงานได้โดยอิสระ ถึงแม้สมองจะพักแล้วอย่างนี้เป็นต้น ความเห็นอันนี้ก็เป็นอันปฏิเสธการไปเกิดในภพใหม่ของจิตด้วย และก็เป็นอันปฏิเสธบุญกรรมไปในตัวด้วย จึงเห็นว่าเป็นการผิดมติทางพุทธศาสนาอย่างจริง พระพุทธศาสนาสอนว่าจิตเป็นธรรมชาติอันหนึ่งต่างหาก เป็นไปโดยอิสระของตน แต่เมื่ออยู่ในร่างกายก็ใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือ แสดงความต้องการออกต่อเนื่องไปกับโลกภายนอกเท่านั้นเอง เมื่อร่างกายแตกดับลง จิตก็ออกจากร่างไปและเข้าสู่ภพใหม่ หรือมีอันเป็นไปตามฐานะของจิตดวงนั้น การที่นักคิดลงความเห็นว่า จิตเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดจากการสะเทือนของประสาท โดยถือว่าเมื่อประสาทหลับแล้ว จึงไม่ปรากฏอาการคิดนึกนั้น เนื่องจากไปศึกษาสังเกตข้างเดียว คือท่านนักศึกษาเหล่านั้นก็ศึกษาหนักไปทางประสาท ไม่ได้มุ่งเข้าไปหาจิต จึงเป็นเหตุการณ์ข้างเดียว ขอให้ท่านลองนึกย้อนไปถึงเรื่องของการดูหนังหรือการดูภาพยนตร์ ตามปกติเราก็จะดูที่จอ เราจะเห็นว่ามีรูปคน มีพระเอกนางเอก มีรูปสัตว์ มีรูปสถานที่ บางครั้งก็มีผู้ร้ายผู้ดีวิ่งไล่กันวุ่นอยู่ที่จอนั้น ครั้นเมื่อฉายหนังเสร็จแล้ว เขาก็เก็บจอ รูปภาพเหล่านั้นก็หายไปหมด แต่ความจริงแล้ว ตัวเรื่องหนังจริงๆมันอยู่ในฟิล์ม ไม่ได้อยู่ที่จอ ส่วนที่จอนั้นเป็นเพียงเงา หรือที่ที่ฟิล์มได้อาศัย แสดงออกให้คนดูเท่านั้น เรื่องหนังจริงๆมีต่างหากอยู่ในฟิล์มโน้น ระหว่างจิตกับประสาทก็เหมือนกัน จิตคงเป็นจิต เป็นธรรมชาติอันหนึ่งต่างหากจากสมองและประสาททางกาย แต่อาศัยประสาททางกายเป็นทำเลแสดงออก จิตจึงเหมือนกับฟิล์มภาพยนตร์ ประสาททางกายก็เหมือนกับจอที่ฉายภาพยนตร์ จิตบางดวงเต็มไปด้วยความเลวร้าย เวลาฉายออกมาทางปาก ทางตา ทางมือ ทางเท้า ก็เลวทั้งสิ้น บ้างก็บู๊กันหั่นแหลก จิตบางดวงมีธรรมะเต็มอยู่ในจิต เวลาฉายออกมาก็ดี น่ารัก น่าเคารพ เพราะฉะนั้นเวลาดูคนทำอะไรอะไรก็ให้นึกว่าเราดูหนังก็ดีเหมือนกัน ดูหนังสดๆจึงสนุกดี แล้วก็อย่าลืมว่าตัวเราเองก็เที่ยวฉายให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาดูอยู่ตลอดวันเหมือนกัน รวมความแล้ว ลักษณะของจิต บอกกันได้แค่ว่าอสรีรัง คือไม่มีตัว ต่อไปจะถึงศัพท์อีกคำหนึ่งที่ว่าคุหาสยัง แปลว่าอยู่ในคูหา ที่บอกที่อยู่ของจิต คำว่าคูหานั้นก็แปลว่าถ้ำ ในที่นี้เป็นสำนวนเปรียบเทียบทางธรรมะหมายถึงร่างกาย คือร่างกายของคนเรานี่เอง ทางศาสนาท่านมีชื่อเปรียบไปได้หลายอย่าง เปรียบกับเมืองก็มี เปรียบกับถุงหนังก็มี เปรียบกับถ้ำก็มี และเปรียบกับอย่างอื่นอีก ก็ดูเหมือนจะยังมีอยู่ เฉพาะคำว่าคุหาที่แปลว่าถ้ำ ในภาษาบาลี ก็หมายถึงร่างกาย เมื่อทรงสอนว่าจิตอาศัยอยู่ในถ้ำก็หมายความว่าอาศัยอยู่ในร่างกาย และที่ว่าอาศัยอยู่ในร่างกายนั้นอยู่ตรงไหน ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคภาคสองท่านอธิบายไว้ว่า ในร่างกายของคนเรานี้ก็มีก้อนเนื้อก้อนหนึ่งอยู่ที่ทรวงอกภาษาบาลีเรียกว่าหทัยรูป ภาษาไทยก็เรียกว่าหัวใจ ข้างในของหทัยรูปนี้มีแอ่งน้ำเล็กๆอยู่แอ่งหนึ่ง ขนาดเม็ดบุญนาควางลงได้ที่แอ่งน้ำนี้ก็มีน้ำขังอยู่ จิตอาศัยอยู่ในน้ำนี้เอง น้ำที่ว่านี่แหละที่เรียกว่าน้ำเลี้ยงหัวใจ ต่อมาพูดกันย่อๆว่าน้ำใจ ในที่แห่งเดียวกันนั้นท่านอธิบายถึงน้ำนี้ไว้อย่างละเอียด รวมความว่าน้ำเลี้ยงหัวใจของคน มีสีต่างๆกัน ตามจริตของจิตดวงนั้น อย่างเช่น คนราคะจริต น้ำเลี้ยงหัวใจจะเป็นสีแดง คนโทสะจริตจะเป็นสีดำ คนโมหะจริตน้ำเลี้ยงหัวใจก็จะสีเหมือนน้ำล้างมือ คนวิตกจริตน้ำเลี้ยงหัวใจก็จะสีเหมือนน้ำเยื่อถั่วพลู คนศรัทธาจริตน้ำเลี้ยงหัวใจจะสีเหมือนน้ำดอกกันนิกา ที่เราชอบว่ากันว่าคนใจดำคนใจจืดก็เห็นจะว่าตามสีของน้ำใจนี่เอง เป็นอันรวมความว่าจิตอาศัยอยู่ในร่างกาย และที่ว่าอยู่ในร่างกายนั้นทำเลที่จิตอยู่ประจำจริงๆ คือที่น้ำเลี้ยงหัวใจภายในหทัยรูปที่ว่าแล้ว แต่พูดถึงรัศมีการทำงาน จิตย่อมทำงานต่อเนื่องได้หมดทั่วหัวใจทั่วร่างกาย ที่มันสมองและประสาทต่างๆ เที่ยวไปได้ทั้งนั้น เหมือนกับว่าเราซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน ย่อมจะไปปรากฏได้ทุกส่วนของบ้าน บางทีก็ที่ลานหน้าบ้าน ที่ห้องรับแขกที่ห้องอาหาร หรือที่ส้วมหลังบ้าน ไปเที่ยวเกี่ยวข้องอยู่ทั้งนั้น อยู่ที่อยู่ประจำจริงๆ ก็จะมีอยู่อีกแห่งหนึ่ง คือบนเตียงนอน ที่บนเตียงนอนนี้เป็นเนื้อที่นิดเดียวเท่านั้นเอง เรื่องที่อยู่ของจิตก็เหมือนกัน ร่างกายนี้บางส่วนก็คงเปรียบได้กับบริเวณบ้าน ปากก็เหมือนกับห้องอาหาร ตาก็เหมือนกับห้องรับแขก สมองเหมือนห้องทำงานหนังสือ หทัยหรือหัวใจก็เสมือนห้องนอน และตรงแอ่งน้ำหัวใจที่ว่านั้น ก็คงเปรียบได้กับเตียงนอนอันแสนสุขที่อยู่ในห้องนั้น ทีนี้เราจะมาพิจารณาถึงจำนวนของจิต จำนวนของจิตโดยทั่วไปแล้วก็เป็นอันรู้กันว่า คนคนหนึ่งก็มีจิตเพียงหนึ่งจิตเท่านั้น พูดตามภาษาของจิตจริงๆว่าหนึ่งดวง แต่ถ้า ท่านอ่านในหนังสือพระอภิธรรมหรือได้ฟังคำอธิบายอภิธรรมแล้วท่านก็จะได้ยินว่าจำนวนจิตของแต่ละคนมีมากมาย ดังนัยยะแห่งพระอภิธรรมว่า จิตมีสี่ คือ กามาวจรจิตหนึ่งรูปาวจรจิตหนึ่ง อรูปาวจรจิตหนึ่ง โลกุตระจิตหนึ่ง ทีนี้ใน กามาวจรจิตหนึ่งนั้น ปรากฏว่ายังแยกออกไปได้อีกเป็นห้าสิบสี่ดวง และรูปาวจรจิตก็แยกออกไปอีกเป็นสิบห้าดวง ในอรูปาวจรจิต แยกออกไปอีกเป็นสิบสองดวง และในโลกุตระจิต ก็แยกออกได้เป็นถึงห้าดวง ถ้าแยกกันอย่างพิสดาร ในโลกุตระจิตนั้นจะมีถึงสี่สิบดวงก็เป็นไปได้ ตามนัยยะแห่งพระอภิธรรมที่ยกมาเป็นตัวอย่างนี้ ท่านผู้ฟังก็คงจะทราบว่าจิตของคนคนหนึ่งก็คงมีดวงเดียวเท่านั้น แต่มีความเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบต่างๆกันมากมาย การที่พระอาจารย์ฝ่ายพระอภิธรรมอธิบายไว้แล้วนั้น ท่านก็นับอาการที่เปลี่ยนไปแปรไปตามจิต ก็เลยมีมาก ไม่ได้หมายความว่าในตัวของเราแต่ละคน มีจิตอยู่มากมายตามจำนวนนั้น ขอให้นึกดูตัวคนคนเดียว ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งโตก็เป็นอะไรๆหลายอย่าง สมมุติว่าคนคนนั้นชื่อนายแดง ถ้ายกเอาความเปลี่ยนแปลงของเขามานับ นายแดงก็คงจะมีมาก อาจจะต้องตั้งเรื่องว่า นายแดงมีสี่ คือนายแดงเด็กหนึ่งนายแดงหนุ่มหนึ่งนายแดงผู้ใหญ่หนึ่ง นายแดงแก่อีกหนึ่ง นายแดงเด็กก็อาจจะแยกออกไปได้เป็นอีกสิบนายแดง คือนายแดงอมมือหนึ่ง นายแดงหัวจุกหนึ่ง นายแดงขี้แยหนึ่ง นายแดงประถมหนึ่งหนึ่ง นายแดงประถมสองหนึ่ง เป็นต้น ถึงจะนับไปอย่างนี้ท่านก็เองก็คงจะทราบไม่ใช่หรือว่าในแดงจริงๆนั้นก็มีเพียงคนเดียวเท่านั้นเอง ส่วนที่แยกออกไปจริงๆนั้นก็เป็นเรื่องราวของนายแดง ก็ไม่ได้ผิด จิตก็เหมือนกัน ในตัวเราคนหนึ่งคนหนึ่งก็มีอยู่ดวงเดียว ส่วนที่แยกจำนวนไว้ในพระอภิธรรมนั้นเป็นเรื่องราวของจิต วิชาพระอภิธรรมนั้นเป็นวิชาวิเคราะห์หรือวิจัยในเรื่องจิตอย่างละเอียดที่สุด จึงปรากฏว่าเต็มไปด้วยจำนวนของจิต ที่พูดไว้นี้เพื่อป้องกันมิให้ท่านผู้ฟังได้ งง หรือยังไม่เข้าใจเมื่อพบเจอเข้าจริงๆ ทีนี้เรามากล่าวถึงเรื่องของงานของจิต ข้อควรทราบอีกอย่างหนึ่งก็คืองานของจิตที่จิตอาศัยอยู่ในร่างกายในฐานะที่เป็นนายของกายเรานั้น จิตได้ทำงานอะไรบ้าง งานของจิต ดูตามหลักเบญจขันธ์ก็ง่ายดี ในขันธ์ทั้งห้านั้น ยกรูปขันธ์ออกเสียแล้วนอกนั้นก็จะเป็นงานของจิต ก็คือเวทนา คือรับสุขทุกข์สัญญาคือจำสิ่งที่ผ่านมาในจิต สังขารคือคิดปรุงแต่งกายและจิต วิญญาณคือรู้แจ้งสิ่งที่กระทบ ได้เคยให้คำจำกัดความสั้นๆเพื่อจำกัด และจำกันอย่างง่ายๆว่า จิตของเราทำงานสี่อย่าง คือจิตทำการรับ จิตทำการจำ จิตทำการคิด และจิตทำการรู้ คำว่ารับจำคิดรู้ สี่อย่างนี้เป็นงานของจิตโดยตรง จะใช้อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งทำแทนก็ไม่ได้ ด้านรับ หมายความว่า รับสุข รับทุกข์ และความไม่สุขไม่ทุกข์ที่เกิดขึ้นแก่กายและจิต พูดตามสำนวนธรรมะว่า รับเวทนา ดีก็รับไว้ ร้ายก็รับไว้ ด้านจำก็หมายความว่า จำสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในกระแสจิต จะเป็นการกระทำของคนอื่น ก็ตามเป็นการกระทำของตนเองก็ตาม รวมทั้งความนึกคิดของจิต นั่นเองด้วย จิตจำไว้ทั้งนั้น ดีก็จำเลวก็จำส่วนด้านความคิด ก็หมายถึงว่าความคิดปรุงร่างกาย และแต่งจิตของตนเอง อย่างเช่นคิดเดินคิดวิ่งคิดกินคิดนอน รวมทั้งการคิดเรื่องต่างๆด้วย ดีก็คิด เลวก็คิด ด้านรู้ก็หมายถึง รู้เรื่องที่เกิดขึ้นที่ผ่านพบ อย่างเช่น ตาเห็นรูป รู้ว่ารูป หู ได้ยินเสียงก็รู้ว่าเป็นเสียง ดังนั้น รับ จำคิด รู้สี่อย่างนี้เป็นงานของจิตโดยแท้จริง ท่านผู้ฟังคะรายการธรรมะรับอรุณตอนสารคดีธรรมะพุทธศาสตร์โดยพันเอกปิ่นมุทุกันสำหรับเช้าวันนี้ก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเช้าวันนี้ขออำลาจากท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสม ดับระทมด้วยพระธรรม ธรรมนั้น พวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจา ว่าสาธุสะ ภาวนา ดุสรณังคือพระ รัตนตรัย คำนั้นพวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจา ว่าสาธุสะ ภาวนา ดุสรณัง คือพระ รัตนตรัย